สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่ที่เดิมครับ กับทีมงานหัวหน้าโจยจอมโหดปัญหาของผมครับ ผมยังพามาติดตามครับ กับภารกิจแก้ดินสไลด์ ไปถึงไหนแล้วนี่ วันนี้เริ่มทอยดินที่กองสูงเท่าภูเขา มาเทฮะ เทถมทับครับเนื่องจากว่า หัวหน้าโจ้ยได้แก้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูสภาพครับ โอ้โหทางเศษไม้เศษกอไผ่ทางปากไม้ อยู่ในนี้หมดแล้วครับ ไม่มีรอยร้าวเลยครับรอบนี้ หัวหน้าโจ้ยบอกมั่นใจครับมั่นใจมาก ถ้าผมนับวันนะ งานแก้ดินสไลด์เนี่ยตกเป็นวันที่4เลยนะ งานแค่นี้ฮะแก้แค่นี้ฮะ4 วันแล้วนะครับนี่จะเสร็จวันนี้แหละ โอ้พอแต่งมาแล้วก็ดูสวยงาม โอ้วันนี้ได้ขาโหดมาฮะ นี่ รถไถคูโบต้าฮะ ขับโดยเจ้าตาต้าเจ้าของฉายา ไอตีนเปล่าฮะ คือสไตล์แกขับ แกไม่ค่อยชอบใส่รองเท้านะ ลูกน้อง ทีมงานนี้ฮะทีมงานเรืองแสงฮะ กลับมาครับช่วงนี้เกี่ยวข้าว แกยังเป็นทหารอยู่นะแต่แกพักครับแกลาไม่ใช่แกพักแกลาฮะลามาเพื่อมาขับรถเกี่ยวให้กับ คู่กับหัวหน้าโจ้ยนี่แหละคู่กันครับ นี่เป็นทหารอยู่นะ แต่ลาพักครับ วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้าวก็เลยมาช่วย ทำให้โอ้โห วันนี้มีรถไถ2 คันเลย นี่ ดูฮะ ดูเจ้าตาต้าฮะถ้าใครติดตามผมจะรู้เลยว่าตาต้าคือใครฮะ โอ้โห เมื่อเช้าที่นี่ฝนตกปล่อยๆฮะ เจ้าของนาได้บอกว่าเกี่ยวข้าววันนี้ขอหยุดแล้วกันกลัวฝนตก ตาต้าก็เลยว่างครับก็เอารถไถอีกคันหนึ่งมาช่วยฮะ ทำให้ป่าเยยผมนี่ สบายเลยเนี่ยขี่ล่องไปล่องมานี่แหละ อ่ะผมตรงนี้นะฮะ เหลืออีกหน่อยเดียวครับผมเสร็จก็จบแล้วครับฝั่งนี้ แล้วหัวหน้าโจ้ยไปไหน เดี๋ยวผมพาไปติดตามครับ อยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ อ่ะตอนนี้กำลังทอยครับ อยู่ใกล้ๆผมนี่แหละครับหัวหน้าโจ้ย นี่หันมาด้านนี้ฮะ นี่ไงฮะ เหลืออีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องแก้ดินพัง ดินสไลด์ฮะนี่ฮะตรงนี้ฮะเหลืออีกจุดหนึ่งครับจุดสุดท้าย เตรียมไม้ไว้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวต้องลงไปทำเหมือนเดิมครับ เอาดินเปียก หรือดินที่มีความชื้นมากๆเอาออกให้หมด ใช้ไม้เสียบใช้กิ่งไม้รองพื้นครับ อัดลงไปฮะทำเหมือนฝั่งนี้แหละฮะ เจอเจ๊พึ่งเมื่อกี้แกก็บอกว่าหนูใกล้ได้กลับบ้านแล้วเอาให้ดีใจด้วยครับไกลแล้วนะครับ เหลืออีกจุดเดียวครับ กับงานแก้ดินสไลด์ฮะเหลืออีกจุดเดียวฮะ แต่ตรงเนี้ย มันไม่พังเท่ากับฝั่งนี้ฮะ นี่ ทางนี้ทั้งยาวครับ ยาวกว่าครับนี่ อันนี้มันยาวกว่าแก้ต้อง4 วัน กว่าจะเสร็จ ไอ้นี่มันสั้นครับ ประมาณ10 เมตรได้ที่ดินสไลด์ลงพังนะ ยาวประมาณ10 เมตรได้ ก็คงจะใช้เวลาไม่เกิน2 วันครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับบ่องานหลวงคุณอาโจย2 เดือนเต็มๆครับ2 เดือนเต็มๆนี่ให้ดูสภาพก่อนครับ ผมก็ติดตามมาตลอดเนาะ ตั้งแต่เริ่มต้นครับ ยันจบแหละอย่าให้ดูจนจบเลยฮะ มาแก้จุดสุดท้ายแล้ว นี่ ดินพวกนี้มันเป็นก้อนยังมีความชื้นอยู่ ไล่เอาออกให้หมด เอ้ยล้นตุ่ม ไล่เอาออกให้หมดครับ เราต้องการใช้ดินแห้งฮะ ในการบดอัด เสร็จจากงานหลวงนี่หัวหน้าโจ้ยก็จะไปขับรถเกี่ยวข้าวนะ แต่คิดว่าคงจะเหลือไว้ให้อยู่หรอกข้าวอ่ะ ช่วงนี้บ้านผมนี่กำลังเกี่ยวข้าวกันเยอะเลย รถเกี่ยวเริ่มอาละวาดนะครับ แต่หัวหน้าโจ้ยบอกว่าผมไม่ซีเรียส เหลือเท่าไหนก็เกี่ยวเท่านั้นแหละครับ แต่ธรรมดานะทุกปีนะ แกลงขับรถเกี่ยวแล้วครับแต่ปีนี้เนื่องจากว่าติดงานสระหลวงนี่ยังไม่เสร็จ ก็เลย ช้ากว่าเขา ไม่เป็นไรครับเท่าแก่ก็ไม่ซีเรียส จำทางกลับบ้านถูกไหม หาเจ๊พึ่ง ดีใจจะได้กลับบ้านจำทางกลับบ้านถูกไหม
ใจมากเลยอ่ะ
<laughs>
น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละได้กลับบ้าน
เหรอ
ก็เหลือแค่ตรงนั้น
เหลือแค่น้อยเดียว
แล้ววันนี้ก็น่าจะเสร็จไหมล่ะ ถ้าเอาตรงนั้นออกได้ก็เหลือแค่นั้น
ดีใจได้กลับบ้านแล้ว
ใจได้กลับบ้าน
อ่ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะคอยเป็นดัมแมนครับคอยโบกรถให้หกล้อ เดี๋ยวไม่ใช่หรอกเดี๋ยวพวกหกล้อจะเอารถลงบ่อ เดี๋ยวจะเป็นคอนเทนต์อีก ให้กับบุญรอดอีกนี่ ฝาท้ายนี่เปิดมาตั้งแต่เมื่อวานครับเปิดมาตอนที่ว่าวิ่งเอา ลากกอไผ่มาเทฮะฝาท้ายก็เลยเปิดแต่เมื่อวานยังไม่ใส่ ใส่น้อยๆครับ 3-4 มุงกีฮะรถเราเองครับรถบริษัทล้วนๆไม่ได้จ้างฮะ แต่มันก็คล่องตัวใช่ไหมวิ่งคันเดียวเลย2 คันเกะกะ ด้านนี้วิ่งคันเดียวเลยฮะ ส่วนทางด้านหัวหน้าโจนี่6 ล้อ2 คันครับ นี่ ไอ้ดินที่เป็นก้อนๆเนี่ยมีความชื้นเนี่ยเอาออกให้หมดครับ ดีใจด้วยครับดีใจกับเจ๊พึ่งด้วยได้กลับบ้านแล้วเจ๊พึ่งบอกว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จเฮียสาโอ้ย ผมให้2 วันไปปลืนเอาได้กลับบ้าน พรุ่งนี้คงคิดว่าสูสีอ่ะ ไม่เสร็จก็เหลือน้อยอ่ะ อ่ะ จากไป ท่อนเล็กท่อนน้อยนี่ใส่หมดเลยนะ ไม่มีให้เหลือใส่ไปเลยยัดไปเลยฮะ อาจจะไปไหนละ เฮ้ยเฮ้ย อย่ามานะ เสียวจังเลยเวลาผมอยู่ใกล้ๆหัวหน้าโจยผมเสียว เคชอบเย่ชอบแกล้งครับ แต่ผมกลัวเวลาเย่มาปุ๊บกลัวแกจะพลาดไม่ใช่หรอก อ้าวซื้อขอนไม้ไปไหนอะ จะเอาไปไหนอีก ไม่รู้ว่าจะแบกขอนไม้ไปไหนนะ อ้าวแล้วทางนี้ไงหรือจะสับกัน ให้ส้มเช้งไปทางนี้ เจ้าปีศาจมาแทนที่เดิมหรือไง โอ้โหเจ้าปีศาจนี่ มอมแมมเลยนะ เดี๋ยวกับงานนี้ไปคงจะได้ไปล้างอัดฉีดแน่นอนนะ อ๋อ อ่ะ แลกหน้าที่กันครับแลกหน้าที่กัน หัวหน้าโจยมาทางนี้แทนครับ และให้เจ้าส้มเช้งไปแทนที่ฮะ อ้าวปลาเย้ยเรา พอมีรถไถมาช่วยนี่ค่อยๆเลยนะ เดชไอ้ด้วนนะไม่มีหาง ไม่มีหางก็ดันได้สบาย ดูดิครับ ผมถามเจ๊พึ่งว่าการปักไม้เนี่ย เสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ นี่ธรรมดานี่ถ้าได้ทำแล้ว ทิ้งไว้คืนเดียวแหละ สไลด์ลงแล้วมีรอยแตกให้เห็นแล้วฮะ แต่นี่ไม่มีนะยังไม่มีรอยร้าวให้เห็นเลยฮะ ผมว่าน่าจะผ่านครับ น่าจะผ่าน ทำดีขนาดนี้น่าจะผ่านนะ อ่ะวันนี้บุญรอดก็พามาติดตามครับ ติดตามหัวหน้าจร๊ย กับภารกิจ แก้ดินสไลด์ฮะ สำเร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะเริ่มแก้ดินสไลด์จุดที่2จุดน้อยๆฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณทุกท่านเลยฮะที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ